อุ้ย
เขือ
เดี๋ยวนี้ทำแล้วสิค่ะ
ยกเอาก้อนยกมาทำงานก้อน
ยกออกก่อนเอาป้าเขียเขียออก เออ
เออผัดตีเอาสารอย่างไร ตรงจะหอยอ่ะตอนนี้ดอก เอาเนี่ย
ผมว่ามาหันโตแวได้หรอ
เอ๊ะ
ตัวน้อยมาหันตัวนี้โตนี่
เอาละ
เอาแต่ตัว
ตอนนี้ก็พอ เอาเอ๋ป่ะครับ เดี๋ยวสุด
อ่าน
เดี๋ยวสุด
อ่านไม่รู้เขาว่าเขาว่าอ่าน
เดี๋ยวสุดอืมไก่
หนึ่งนะพอกินมะเม็ดแล้วมันบะซ้ำไหนเลยได้หนึ่งก็คือเผาเลย
เดี๋ยวแต่ หนึ่งแล้วใครกินก็กินก็ไม่รู้ว่า
ใช่ว่าฉันไม่กินมะเม็ดแล้วมันอุ่นกินเมื่อไหร่มันก็คือเผา ป่าหนึ่งนะมัน
โอ้ยแล้วที่ของเมียโตมันก็เหลือ
จะเมียมันโตอ่ะ
นี่โต
อ๋อหนึ่งเซตนะ
เออ
อ๋อ
เหลือแล้วใช่ไหม
หนึ่งเกลือเมีย
เออเอา บอกงูเน้นไว้ซุยว่ากินตั้งเม็ด
อู้ กิน อะไรประกางกระเทียมไม่น่าว่ากินนะ
โอ้เดี๋ยวมาโขนะ
กูไปซ้ำตะไคร้มาติดซะตัวนึง
กิจกรรมจูมือ มือละเมนู
มันเก่งก็มันหนูกาเบียมันหนักกาเบียก็
กา
กาเห็นมาต่อไหลมันหนักกาเบียก็
กาเบียร์ก็กินอยู่แล้วจุมืออ่ะกินจุมืออยู่แล้ว
กินอะไรหลายไม่จะไปกินเบียร์เว้ย
อืม
มันคือมองมันกาว
นะ เจอเอ็ดก็เอ็ดกันจิน
กันกันกินเนี่ยกันนี่แหละนอนตื่นตื่นจ้ามานะตื่นสากันนอนที่จ้าที่เสียกันไปแล้วดิสรุปแล้วก็ไปเหลือสองคนสุดท้าย
นี่ไปตั้งแต่สำเร็จแล้วมาตั้งนี้วะ
นอนแต่ว่าคำมันดึกไปเพราะเร็วเองนะมึง
ท้องคนน่ะ
มาเต่าคนมาเต่าไม่ใหม่เลย รู้ยังไง จะติดตามนี้ไปเลย
แม่ก่อนหน้าตาก่อนหน้าก่อนหน้าเลยนี่
มื้อนี้บ่ต้องย้าน
รวมหลอกขาวขาโจนกับครบลังอ่ะ
มื้อนี้บ่ต้องย้าน เอามาแล้วอีกลังหนึ่ง อย่างละลัง
เดี๋ยวมันกำลัง แบ่งลูก
เจอมีก็เอ็ดกันเข้าไป เจอผักก็ผักกันแอะ
มันก็ทำอะไรล้าง
โอเค
นี่หัวมันถึงนี่
อย่าให้หมดนะจ๊ะ
หัวมันมีดใหม่แข็งเนี่ยมันมี แข็งเนี่ย
อืมทำไม
ลกไป
นอนเดือดกู
มึงควายต้องกองอยู่ก็
ลืมตาไปมั้งมึงเนี่ยเนี่ย อันไอ้อันเนี้ย